สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมแอดมินจากช่องซิกนัสทีวีมีเดียวันนี้ผมจะมาแนะนำกิจกรรมประจำต้นเดือนเมษายนนะครับคุณผู้ชม กิจกรรมประจำต้นเดือนเมษายนตอนนี้มีกิจกรรมสำหรับสายปีทั้งหมด 2 กิจกรรมและกิจกรรมสายเปย์ทั้งหมด 2 กิจกรรมที่เราจะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม อย่างแรกเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับสิทธิ์ขั้นสูง episode ที่ 23 นะครับคุณผู้ชมสิทธิ์ขั้นสูงตัวนี้นะครับคุณผู้ชมมีชื่อว่านี่เลยครับคุณผู้ชม Beast Agent นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมเนี่ยก็คือสามารถกดทำการซื้อสิทธิ์ขั้นสูงได้แล้วนะครับคุณผู้ชมสิทธิ์ขั้นสูงBeast Agent เนี่ยครับคุณผู้ชมก็เป็นชุดหมาป่าทำนองนี้เลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งถือว่าเป็นชุดที่เฟี้ยวมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมใครที่อยากทำการซื้อนะครับคุณผู้ชมก็สามารถทำการซื้อได้แล้วมีการซื้อล่วงหน้าด้วยนะครับคุณผู้ชมเป็นการ pre-order เนี่ยราคา 1,000 เพชรจะได้เป็นกระเป๋าสะพายสัญชาตญาณซ่อนเร้นด้วยนะครับคุณผู้ชมพร้อมกับ รับชื่อสีแดงแล้วก็ขั้นอีก 50 ขั้นไปแบบฟรีๆเลยครับคุณผู้ชมนี่คือกิจกรรมสำหรับสายฟรีกิจกรรมที่1ครับไอ้สายเปย์กิจกรรมที่1กิจกรรมต่อมาเป็นกิจกรรมสาย เปย์กิจกรรมที่2นะครับกิจกรรมสายเปย์กิจกรรมที่2ตัวนี้เป็นกิจกรรมของโจต้านะครับสตันแมนโจต้านะครับโจต้าเนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมในการเล่นโหมด 4v4 มากๆครับคุณผู้ชมเพราะว่าตัวละครโจต้าเนี่ยมี skill ในการเพิ่มเลือดถึง 40 หน่วยถ้าเกิดเป็นปืน SMG หรือว่าปืนลูกซองนะครับคุณผู้ชมซึ่งโจต้าเนี่ยเป็นเซตพิเศษของโจต้านะครับคุณผู้ชมลดราคานะครับคุณผู้ชม 1,199 เพชรนะครับคุณผู้ชมซึ่งถูกมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมเนาะนี่คือโจต้านะครับคุณผู้ชมและ ต่อมานะครับคุณผู้ชมคือกิจกรรมสำหรับสายเปย์นะครับเอ้ยสายฟรีนะครับกิจกรรมสำหรับสายฟรีกิจกรรมที่1นะครับคุณผู้ชมกิจกรรมที่1ตัวนี้ชื่อภารกิจว่า Free Fire Weapon Master หรือว่าภารกิจปราบเซียนนะครับคุณผู้ชมให้เราเนี่ยทำการใช้อาวุธแตกต่างกันตามจำนวนที่กำหนดไว้ใน1ตานะครับคุณผู้ชมก็ ถ้าใช้ครบ 5 ครั้งนะครับคุณผู้ชมก็จะได้เป็นในส่วนของ SKS Phantom Assassin จำนวน 3 วันแล้วก็ถ้าใช้ครบ 10 ครั้งก็ได้เป็น SCAR Phantom Assassin เนี่ยจำนวน 3 วันเช่นกันนะครับคุณผู้ชมนี่คืออย่างแรกนะครับอีกหนึ่งกิจกรรมสำหรับสายฟรีนะครับคุณผู้ชมชื่อกิจกรรมตัวนี้มีชื่อว่ากิจกรรม Free Fire Academy ครับคุณผู้ชมกิจกรรม Free Fire Academy นี่ก็เป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่า มีหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมคลาสเล่นออนไลน์เล่นในเทพทั้งเดือนนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นคลาสปั๊มเพชรคูณ 10 อัพเลเวลได้เพชรถึง 10 เท่านะคุณผู้ชมคลาสเลเวล 9 เหมาไอเทมนะครับคุณผู้ชมคลาสสร้างโลกและก็คลาสมัดใจคุณผู้ชมซึ่งเป็นกิจกรรมสำหรับสายฟรีใครที่ชอบสายฟรีแล้วก็บอกเลยว่า ของดีมาแล้วครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพลาดนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำการสแตมป์30 วันเนี่ยรับไปเลยครับคุณผู้ชมในส่วนของหินในส่วนของแปลงหินเพชรนะครับคุณผู้ชมซึ่งหินเพชร diamond ตัวนี้ก็สามารถนำไปแลกในส่วนของชุดในส่วนของ diamond ที่อยู่ใน ตู้ได้อีกด้วยนะครับคุณผู้ชมเนาะเดี๋ยวพาไปดูนะครับคุณผู้ชมอ่ะก็คือถ้าเราล็อกอินครบ 30 วันเนี่ยเราก็จะนำในส่วนของคริสตัลผลึกคริสตัลเนี่ยมาแลกไอเทมพวกนี้ได้มาแลกชุดพวกนี้ได้เช่นกันนะครับคุณผู้ชมก็ฝากด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับ 2 กิจกรรมสายฟรีและ 2 กิจกรรมสายเปย์สำหรับเกม Garena Free Fire นะครับคุณผู้ชมวันนี้ครับคุณผู้ชมผมแอดมินจากช่องฮิมนอทีวีนะครับคุณผู้ชมก็ก่อนจะจากกันไปนะคุณผู้ชมเราก็มีโค้ดมาแจกนะครับคุณผู้ชมโค้ดมาแจกอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมซึ่งโค้ดนี้ครับคุณผู้ชมเติมได้ทุกคนอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปที่ไอ้นี่นะครับคุณผู้ชมแล้วก็เข้าไปที่ตรงนี้เลยแล้วก็ให้หาคำว่าแลกไอเทมโค้ดที่นี่นะครับคุณผู้ชมมันก็จะมีโค้ดให้เราใส่นะครับคุณผู้ชมนะก็คือมีช่องให้เราใส่โค้ดนะครับคุณผู้ชมนี่กรุณากรอกรหัสเพื่อทำการรับรางวัลนะครับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมนะครับกรอกโค้ดตามนี้ไปเลยนะครับคุณผู้ชมนี่เลยนะครับผม E9X4 9 GCA 3V85 9VDY จากนั้นกดคำว่าใช้งานรหัสแล้วกดคำว่าตกลงนะครับคุณผู้ชมเรียบร้อยครับคุณผู้ชมแสดงความยินดีด้วยคุณได้รับไอเทมเป็น Creator Gun Box นะครับคุณผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวพี่อาร์มทำการเปิดให้ดูเลยนะว่า Creator Gun Box เนี่ยเปิดได้จริงนะครับนี่ครับคุณผู้ชมอุ้ยได้ M79 3 วันโอ้โห ของฟรีนะครับคุณผู้ชมยังไงก็อย่าลืมมารับของฟรีด้วยนะครับคุณผู้ชมบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแอดมินช่องเซนทีวีมีเดียไปก่อนนะครับ